สวัสดีค่ะ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาลูกค้ามาดูกับเครื่องสีข้าวค่ะ ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ ISEKI นะคะ รุ่น MP40 อัตราการสีก็จะอยู่ที่ 400 กิโลต่อชั่วโมงนะคะ เป็นข้าวเปลือก 400 กิโล ไฟก็จะอยู่ที่ 203 เฟสนะคะ ถ้าลูกค้ารับเราก็จะแปลงไฟให้เป็นไฟบ้านนะคะ ไฟไทย ตัวนี้จะเป็นแบบตะแกรงโยกนะคะ มีทั้งหมด 7 ชั้น นะคะ ด้านนี้ก็เอาไว้ใส่ข้าวเปลือกนะคะ แล้วมันก็จะลำเลียงเข้ามาในนี้ ในกระเพาะแล้วก็ปล่อยลง ทางด้านนี้ค่ะ ด้านนี้จะเป็นช่องออก ข้าวที่สีได้แล้วนะคะ ข้าวกล้อง เดี๋ยวเรามาดูการทำงานเบื้องต้นกันเลยค่ะ นะคะเปิดเครื่องตะแกรงก็จะเริ่มเขย่าแล้วนะคะ ด้านนี้จะเป็นช่องที่ข้าวลีบออกมานะคะ ข้าวที่ไม่ได้คุณภาพ นะคะตอนนี้ข้าวก็จะเริ่มออกมาแล้วนะคะ จะไม่มีข้าวเปลือกปนนะคะ นี่ ค่ะถ้าลูกค้านะคะสนใจก็สอบถามทางร้านเราเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตนะคะ สินค้าต่างๆของทางร้านก็กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ